สิบ มือถือในงบไม่เกิน เก้าพัน บาท ส่วนจะมีรุ่นอะไรกันบ้างก็ไปชมกันเลยครับผม ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ โอเคนะครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะครับ เรามาแนะนำมือถือกันอีกแล้วนะผม ซึ่งในวันนี้นี่จะอยู่ในงบประมาณ เก้าพัน บาทนั่นเองนะผม ก็มีหลายๆรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็หลายๆรุ่นเนี่ยเออก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมเออในเรทราคานี้เนาะ ถ้าเกิดว่าใครนี่มีงบประมาณวันสักหมื่นหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ได้อยู่เนาะ เออสำหรับในในเรทราคานี้นะครับ โอเค อ่ะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะครับ อ่ะ ซึ่งรุ่นแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็น Tecno Pova หก Pro นะครับ ขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดเนี่ยจะเป็นตัว เอช ดี Plus แล้วก็เรื่องชิ้นหน้าจอนะครับ ตัวนี้จะเป็น AMOLED นั่นเองเนาะ Refresh Rate ก็ให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ความสว่างนี่อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nits ระบบปฏิบัติการนะครับ ตัวนี้จะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย HiOS สิบสี่ นั่นเองนะผม แล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ย ตัวนี้จะจะเป็น MediaTek Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ นั่นเองนะครับ สถาปัตย์ก็ หก นาโนเมตรเนาะ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง รุ่นนี้นะครับ รองรับ Micro เอส ดี card ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่อง Storage นะครับผม ตัวนี้มี สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะครับ แล้วก็มี แรม แปด กิก สิบสอง กิกในเรื่องกล้องหลังนี้อันนี้ให้มาจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล รูรับแสงดี เอฟ หนึ่งเก้า มี Depth Sensor สอง ล้าน แล้วก็เลนส์พิเศษ ศูนย์จุดศูนย์แปด เอ็ม พี นั่นเองนะครับ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สอง เค สามสิบ Full เอช ดี หกสิบ ส่วนกล้องหน้านะครับผม ตัวนี้อยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสงดี เอฟ สองจุดสอง งานวิดีโอเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับ อยู่ที่เอ่อ สอง เค สามสิบ Full เอช ดี หกสิบ นั่นเองนะครับ รุ่นนี้เป็นลำโพงคู่แล้วนะผม แล้วก็มีรูแจ็คเหมือนเดิมด้วยนะครับบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ มี เอ็น เอฟ ซี มาให้ด้วยนะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยให้มาถึง หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ เจ็ดสิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะผม แล้วก็ในเรื่องราคานะครับ ตัว แรม สิบสอง กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก กิก อยู่ที่ แปดพันสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะผม สำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้ครับ ก็สามารถคลิกที่ description ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ในรุ่นที่สองครับ ตัวนี้จะเป็น Infinix Note สี่สิบ Pro นั่นเองนะครับ ขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ ความละเอียดของหน้าจอตัวนี้จะเป็น Full เอช ดี Plus นั่นเองนะ แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยจะเป็น Corning Gorilla Glass นั่นเองนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้หน้าจอนะครับแน่นอนเป็น AMOLED นะครับ หนึ่งพัน ล้านสี Refresh Rate ก็ให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nits แล้วก็ระบบปฏิบัติการนะครับ ตัวนี้จะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย XOS สิบสี่ นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู เนาะ ตัวนี้จะเป็น MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์สองศูนย์ นะครับ หก นาโนเมตรเนาะ แล้วก็ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น ไอ เอ็ม จี บี เอ็กซ์ เอ็ม แปดสองห้าหก นั่นเองนะครับ โอ้โห ชื่อการ์ดจอค่อนข้างที่จะแปลกเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่อง storage นะมี สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองเนาะ มีเป็น ยู เอส สองจุดสอง แรมเนี่ยมีแรมแปด ในเรื่องกล้องหลังเนี่ยก็จัดหนักเหมือนกันนะครับ อยู่ที่หนึ่งจุด เอออยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะครับ แล้วก็มี สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ แล้วก็มีอีกเลนส์นึงก็ สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ เหมือนกันเลยนะครับผม แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สอง เค สามสิบ Full เอช ดี หกสิบ frame rate นั่นเองนะครับ กล้องหน้าตัวนี้อยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง นั่นเองนะครับ แล้วก็กล้องหน้างานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate รุ่นนี้นะครับเป็นลำโพงคู่แล้วนะผม แล้วก็สิ่งที่ตัดไปนั่นก็คือรูแจ็ค สามจุดห้า มิลนั่นเองนะครับ ได้ตัดออกไปแล้ว แล้วก็รุ่นนี้นะครับ เออเป็น by June เจ บี แอล นั่นเองนะผม แล้วก็เรื่องพอร์ตชาร์จเนี่ยจะเป็นตัว ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ แบตเตอรี่เนี่ยให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในเรื่องราคานะผมตัวแรมแปด Storage สองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับ สามารถคลิกที่คำอธิคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผม แล้วก็อันดับที่สามนะครับ ตัวนี้จะเป็น Infinix Zero สามสิบ นะผม ขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยก็ Full เอช ดี Plus เนาะ ชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED หนึ่งพัน ล้านสี refresh rate เนี่ยโอ้โห ให้มาสุดเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับ ความสว่างอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ nits ระบบปฏิบัติการเนี่ยจะเป็น Android สิบสาม ครอบด้วย XOS สิบสาม ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น Dimensity แปดศูนย์สองศูนย์ครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali จี เจ็ดเจ็ด เอ็ม สี่เก้า Storage เนี่ยมี สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ เป็น ยู เอส สามจุดหนึ่ง แรมเนี่ยมีแรมแปด กิกกับแรมสิบสอง กล้องหลังนะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็ Ultra Wide Lens อยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง แล้วก็มีอีกเลนส์หนึ่งนะครับ สอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสี่ งานวิดีโอนะครับอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ frame rate กันเลยทีเดียวเนาะ กล้องหน้านะครับอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน เอฟ สองจุดสองจุดห้า แล้วก็งานวิดีโอกล้องหน้าอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ frame rate เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เออลำโพงเนี่ยจะเป็นลำโพงคู่แล้วนะผม แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่มีรูแจ็คนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนาะเออเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ หกสิบแปด วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องราคาเนี่ยตัว แรม สิบสอง กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจรุ่นนี้ครับก็สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เป็นร้าน Official หมดเลยนะผม แล้วก็ในรุ่นที่สี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น Samsung Galaxy เอ หนึ่งหก นั่นเองนะครับ ขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดก็จะเป็นตัว Full เอช ดี Plus นั่นเองนะครับ อัตราส่วนเนี่ยให้มาถึง สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า แล้วก็เรื่องชนิดหน้าจอเนี่ยตัวตัวนี้นะครับจะเป็น Super AMOLED นะครับ Refresh Rate ก็ให้มาถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เนาะ ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อย nits ระบบปฏิบัติการนะครับแน่นอนครับว่าเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู เนาะ ตัวนี้จะเป็น MediaTek Dimensity หก พันสามร้อย นั่นเองนะครับ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ตัวการ์ดจอเนาะตัวนี้จะเป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม สี่สอง เรื่อง Storage เนี่ยมี หนึ่งร้อยสิบแปด กิกกับ สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะครับ รุ่นนี้รองรับ Micro เอส ดี card ด้วยเนาะ แรมเนี่ยมีแรมสี่ แรมหก แรมแปด กล้องหลังนะครับ ตัวนี้ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็ Ultra Wide Lens อยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ สองจุดสอง นั่นเองนะครับ ส่วน Macro Lens เนี่ยอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ สองจุดสี่ ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate แล้วก็กล้องหน้าเนี่ย สิบสาม ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ สองจุดสอง นะครับ งานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate รุ่นนี้นะครับบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม แล้วก็ตัวรูแจ็คเนี่ยก็ได้ตัดออกไปแล้วนะครับผม แล้วก็เรื่องแบตเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว้อยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องราคานะครับตัวแรมแปด Storage สองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจรุ่นนี้นะครับก็สามารถคลิกที่คำอธิบายได้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะแล้วก็ในรุ่นที่ห้านะครับตัวนี้จะเป็น vivo วาย หนึ่งร้อย นั่นเองนะผมรุ่นนี้นะครับขนาดหน้าจอนี่อยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็นตัว Full เอช ดี Plus นั่นเองนะครับอัตราส่วนเนี่ยแน่นอนครับตัวนี้จะเป็น ยี่สิบต่อเก้า ชนิดหน้าจอเนี่ยตัวนี้จะเป็น AMOLED นั่นเองนะครับขนาดอยู่ที่เอ่อ หนึ่งพัน ล้านสีนะผมนะแล้วก็ refresh rate เนี่ยให้มันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับความสว่างที่ หนึ่งพันสองร้อย nits ระบบปฏิบัติการนะครับตัวนี้ให้เป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย FunTouch โอ เอส สิบสี่ นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้แน่นอนครับตัว เอ่อเป็น Snapdragon สี่ Generation ที่ สอง นั่นเองนะครับอยู่ที่ สี่ นาโนเมตรเนาะความเร็วที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno หกหนึ่งสาม ส่วน Storage เนี่ยมี หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะครับเป็น ยู เอส สองจุดสอง RAM เนี่ยมี RAM แปด กิกเท่านั้นเองนะครับแล้วก็รุ่นนี้รองรับ Micro เอส ดี card ได้ด้วยนะผมกล้องหลังนะครับตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะครับแล้วก็ Ultra Wide Lens เนี่ยอยู่ที่ สิบสอง เอออยู่ที่ แปด ล้านนะครับ เอฟ สองจุดสองจุดสอง ครับงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เท่านั้นเองนะครับส่วนกล้องหน้าของรุ่นนี้อยู่ที่ แปด ล้าน เอฟ สองจุดหนึ่งจุดแปด แล้วก็งานวิดีโอกล้องหน้าอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate รุ่นนี้ก็เป็นลำโพงคู่แล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าเสียดายแน่นอนครับรูแจ็คตัดออกไปแล้วบลูทูธเนี่ย ห้าจุดศูนย์ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ย ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว้ที่ แปดสิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะโอ้โหนี่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแล้วก็เรื่องราคานะครับตัวแรมแปด Storage สองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าที่สนใจรุ่นนี้นะครับก็สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเป็นร้าน Official เลยเนาะแล้วก็ในรุ่นถัดไปนะครับตัวนี้จะเป็น vivo วี สามสิบ อี นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยหน้าจอนะครับอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วความละเอียดเนี่ยก็จะเป็นตัว Full เอช ดี Plus นะครับแล้วก็อัตราส่วนเนี่ยจะเป็น ยี่สิบต่อเก้า ชิ้นนี้หน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED หนึ่งพัน ล้านสี refresh rate ก็ให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วก็ความสว่างหน้าจอนี้อยู่ที่ หนึ่ง พันสามร้อย nits แล้วก็ระบบปฏิบัติการนะครับ ตัวนี้จะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย FunTouch โอ เอส สิบสี่ นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ย ตัวนี้จะเป็น Snapdragon หก Generation ที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ สี่ นาโนเมตรเลยเนาะ แล้วก็ความเร็วที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno เจ็ดหนึ่งศูนย์ แล้วก็รุ่นนี้รองรับ Micro เอส ดี card อยู่นะครับ แล้วก็เรื่อง Storage เนี่ยมี หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะครับ เป็น ยู เอฟ เอส สองจุดสอง แรมเนี่ยมีแรมแปด กิกกับแรมสิบสอง แล้วก็ในเรื่องกล้องหลังนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วก็ Ultra Wide Lens แปด ล้าน เอฟ สองจุดสอง แล้วก็งานวิดีโอนะครับอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ แล้วส่วนกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ สองจุดห้า นั่นเองนะครับ แล้วก็งานวิดีโอนะครับอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ frame rate ส่วนรุ่นนี้นะครับไม่มีรูแจ็ค สามจุดห้า มิลแล้วนะผมแล้วก็บลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะผม แล้วก็รองรับชาร์จไวที่ สี่สิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในเรื่องราคานะครับ ตัวแรมแปด Storage สองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ เก้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนี่ครับผม ถ้าเกิดว่าสนใจรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถซื้อได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ในรุ่นที่ เจ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็น iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ นั่นเองนะครับผม ขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยก็จะเป็นตัว Full เอช ดี Plus นะครับ อัตราส่วนเนี่ยจะเป็น ยี่สิบต่อเก้า ชิ้นนี้หน้าจอตัวนี้นี่จะเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ Refresh Rate ก็ให้มันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ความสว่างหน้าจอตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน nits แล้วก็ระบบปฏิบัติการนะครับ ตัวนี้จะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย FunTouch โอ เอส สิบสี่ นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น Qualcomm Snapdragon หก Generation ที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ สี่ นาโนเมตร ความเร็วเนี่ย สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ตัวการ์ดจอนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Adreno เจ็ดหนึ่งศูนย์ รุ่นนี้รองรับ Micro เอส ดี card ได้ด้วยนะผม แล้วก็ในเรื่อง Storage เนี่ยมี หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะครับ เป็น ยู เอฟ เอส สองจุดสอง แรมเนี่ยมีแรม สี่ กิก หก กิก สิบสอง กิก แล้วก็ แปด กิกด้วย โอ้โห เยอะเหลือเกินนะครับ แล้วก็ในเรื่องกล้องหลังนะผม ตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงดี เอฟ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะครับ แล้วก็มี Depth Sensor สอง ล้าน เอฟ สองจุดสองจุดสี่ นะครับ งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค นั่นเองนะครับ เป็นมีการสั่น อี ไอ เอส มาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็กล้องหน้านะครับ ตัวนี้อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดหนึ่ง งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate รุ่นนี้นะครับเป็นลำโพงคู่แล้วนะครับผม แล้วก็รุ่นนี้มีรูแจ็ค สามจุดห้า มิลอยู่นะครับ แล้วก็รุ่นนี้รองรับ อ่า Hi-Res Audio แล้วก็ Hi-Res Audio Wireless ด้วยนะครับผม แล้วก็บลูทูธเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ แล้วก็พอร์ตชาร์จเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ สี่สิบสี่ วัตต์กันเลยทีเดียวเนาะ แล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวแรม สิบสอง กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจรุ่นนี้นะครับ สามารถ ไปตามก็ได้เนาะในใต้คลิปวิดีโอนี้นั่นแหละนะครับ เออเป็นร้าน Official เลยนะผม แล้วก็รุ่นถัดไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น Poco เอ็ม หก Pro ขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยก็จะเป็นตัว Full เอช ดี Plus เนาะ แล้วก็ตัวกระจกหน้าจอรุ่นนี้จะเป็น Corning Gorilla Glass ห้า อัตราส่วนเนี่ยจะเป็น ยี่สิบต่อเก้า ชนิดหน้าจอแน่นอนครับ เป็น AMOLED refresh rate ก็ให้มันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ความสว่างหน้าจอสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nits กันเลยทีเดียวเนาะ แล้วก็ในเรื่องระบบปฏิบัติการเนี่ย ตัวนี้จะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย HyperOS นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ย ตัวนี้จะเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า Ultra แล้วก็ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง Storage นะครับ ตัวนี้ก็มี สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิกนั่นเองนะครับ เป็น ยู เอส เอส สองจุดสอง แล้วก็รุ่นนี้รองรับ Micro เอส ดี card ได้ด้วยนะครับ แรมเนี่ยมีแรม แปด กิก สิบสอง กิก ในเรื่องกล้องหลังนะครับ ตัวเมนหลักเนี่ย หกสิบสี่ ล้าน f สองจุดหนึ่งจุดแปด Ultra Wide Lens แปด ล้าน f สองจุดสองจุดสอง แล้วก็ Macro Lens เนี่ย สอง ล้าน f สองจุดสองจุดสี่ งานวิดีโอนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าเนี่ย สิบหก ล้านพิกเซลรูรับแสงดี f สองจุดห้า งานวิดีโอนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นั่นเองนะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้นะครับมีลำโพงคู่ด้วยเนาะ แล้วก็มีรูแจ็คให้อยู่นะครับบลูทูธเนี่ย ห้าจุดสอง นะครับ แล้วก็พอร์ตชาร์จเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ แบตเตอรี่เนี่ย ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว้ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องราคาเนี่ยตัวแรม สิบสอง กิก Storage ห้าร้อยสิบสอง กิกกันเลยทีเดียวนะครับ อยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจรุ่นนี้นะสามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะ โอเคครับ ก็เป็นร้าน Official นั่นแหละนะเนาะ แล้วก็อันดับรองสุดท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็น Poco เอ็กซ์ หก นั่นเองนะผม ขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค อัตราส่วนนะครับ ตัวนี้จะเป็น ยี่สิบต่อเก้า แล้วก็กระจกหน้าจอนะครับ รุ่นนี้จะเป็น Corning Gorilla Glass Victus นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวชิ้นนี้หน้าจอนะครับ ตัวนี้จะเป็น AMOLED นะครับ หกสิบแปดล้านสี่กันเลยทีเดียวเนาะ แล้วก็ refresh rate เนี่ยแน่นอนครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ความสว่างสูงสุดเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย nits แล้วก็ระบบปฏิบัติการนะครับ ตัวนี้จะเป็น Android สิบสาม ครอบด้วย HyperOS นั่นเองนะผม แล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้จะเป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ด เอส Generation ที่ สอง นั่นเองนะครับ สี่ นาโนเมตรเนาะ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่ เอ่อ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นั่นแหละครับผม แล้วก็ในเรื่องการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno เจ็ดหนึ่งศูนย์ รุ่นนี้นะครับไม่สามารถใส่ Micro เอส ดี card ได้แล้วนะครับผม แล้วก็เรื่อง Storage เนี่ยมี สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิกกันเลยทีเดียวนะ เป็นชนิด ROM แบบ ยู เอส เอส สองจุดสอง แรมเนี่ยมีแรม แปด กิก สิบสอง กิกนั่นเองนะครับ ในเรื่องกล้องหลังเนาะ ตัวนี้อยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็ Ultra Wide Lens เนี่ยอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง นั่นเองเนาะ แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งนะครับ ก็คือเลนส์ macro นะครับ ความละเอียดที่ สอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสี่ นะครับ ในเรื่องงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ Full เอช ดี หกสิบ frame rate นั่นเองเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับมี Gyro อี อาร์ เอส ด้วยนะครับผม แล้วก็กล้องหน้านะครับอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดห้า แล้วก็งานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate รุ่นนี้นะครับเป็นลำโพงคู่แล้วนะครับผม แล้วก็รุ่นนี้ยังมีรูแจ็คมาให้อยู่เลยนะครับผมนะ แล้วก็บลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง รุ่นนี้มี เอ็น เอฟ ซี มาให้ด้วยนะผม แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ หกสิบเจ็ด วัตต์กันเลยทีเดียว แล้วก็ในเรื่องราคานะครับ ตัวแรม สิบสอง กิก Storage สองร้อย Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจรุ่นนี้นะครับ สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมนะ เป็นร้าน Official โดยตรงจากทางแอปส้มเลยนะครับผมนะ แล้วก็ในรุ่นสุดท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็น Honor เอ็กซ์ เก้า ซี Smart นั่นเองนะผม รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปนั่นเองนะครับผม โอเคครับ เรามาเรื่องสเปคกันเลยดีกว่าเนาะ ตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยจะเป็นตัว Full เอช ดี Plus นั่นเองนะครับ อัตราส่วนเนี่ยจะเป็น ยี่สิบต่อเก้า ชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น ที เอฟ ที แอล ซี ดี นะครับ แล้วก็ refresh rate ตัวนี้ให้มันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ความสว่างเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะ อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ nit แล้วก็เรื่องระบบปฏิบัติการเนี่ย ตัวนี้จะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย Magic โอ เอส แปด นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ย ตัวนี้จะเป็น MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์สองห้า Ultra นั่นเองนะครับ โอ้โห ชื่อ ซี พี ยู นะครับผม แล้วก็สถาปัตยกรรมเนี่ย หก นาโนเมตร ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น ไอ เอ็ม จี บี เอ็กซ์ เอ็ม แปดสองห้าหก นั่นเองนะครับ โอ้โห ชื่อนี่คือยาวมากนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ ไม่รองรับ Micro เอส ดี card แล้วนะผม แล้วก็เรื่อง Storage เนี่ยมี สองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วก็ มีแรมนะครับ มีแรม แปด กิกกับ สิบสอง กิกนั่นเองเนาะ แล้วก็ในเรื่องกล้องหลังนะครับ ตัวนี้ให้มาถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลกันเลยทีเดียวนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วก็กล้อง Ultra Wide Lens เนี่ย ห้า ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง นะครับ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าของรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลรูรับแสงนะผมก็ เอฟ สองจุดห้า แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate รุ่นนี้นะครับตัดรูแจ็คทิ้งออกไปแล้วนะผม แล้วก็บลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม มี เอ็น เอฟ ซี มาให้ด้วยเนาะ พอร์ตชาร์จแน่นอนครับ เป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ให้มาถึง ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะผม แล้วก็รองรับชาร์จไวที่ สามสิบห้า วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ย โอ้โห ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะดีเลยครับ อยู่ที่ แรม สิบสอง กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับ สามารถคลิกที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะ เป็นร้าน Official เลยนะผม เออ โอเคครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับการรวม สิบ มือถือกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยเนาะคลิปวิดีโอนี้นะ จริงๆก็เยอะน่าจะทุกคลิปแล้วแหละ <laughs> โอเค อ่ะ อ่ะ ประมาณนี้ละกันนะผมนะ ก็ขอขอบคุณสำหรับ หนึ่งหมื่น Subscribe นะผม ก็มาถึงจุดนี้ได้ก็ โอ้โห มาไกลมากๆเลยนะครับ ทั้งระยะเวลาเนาะ ระยะเวลานี่ โอ้โห เอาง่ายๆ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับผมนะ ตอนนี้ก็ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ ก็คิดดู เก้า ปีแล้วมั้งเนี่ย <laughs> คืออีกประมาณ โอ้ มันก็หลายเดือนอยู่นะ นะ เออ หลายเดือน หลายเดือนอยู่ ก็จะประมาณ แปด ปีนิดๆ เกือบ เก้า ปีแล้วกันเนาะ เออ <laughs> อะไรครับเนี่ยนะผมอ่ะประมาณนี้ละกันนะผมมีเรื่องอะไรบ้างอะ คือระยะเวลาเนี่ยก็ก็นานจริงเนาะช่วง สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ จริงๆอ่ะมันอาจจะแบบว่าต้นปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยแหละนะผมเออประมาณนั้นแหละนะโอเคครับ ไม่น่ามีแล้วแหละนะผมนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม